คลิปนี้เป็นการรีวิวตัวนี้ Alpaka Vertex Pouch ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นกระเป๋าที่โด่งดังสุดๆเลยของ Alpaka เมื่อปี 2023 คือปีที่แล้วนะ ตอนนี้ผมอัดต้นปี 2024 ตัวนี้เป็นตัวที่ระดมทุนผ่าน Kickstarter นะ ยังไม่ทันวางขายเนี่ย คนก็ยอมจ่ายเข้าไปก่อนเหมือนเป็น Pre-order เนี่ยใน Kickstarter เข้าไปกันเกือบ 4,000 คนโหยถล่มทลายสุดๆ แล้วก็ได้ยอดกันไปเนี่ยประมาณ 270,000 Australian dollar คือเอาจริงแทบจะเป็นกระเป๋าที่ success อยู่ในระดับต้นๆเลยของ Kickstarter เมื่อปีที่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันมันมีจุดเด่นที่แบบมันไม่เคยเห็นในกระเป๋าเพาใบอื่นๆ จริงๆต้องบอกว่ากระแสมันอะมาตั้งแต่ก่อนที่มันจะมาแล้วอันนี้ผมได้มาลองใช้ก่อน ก็พบว่ามันขายดีแน่ๆ คือแบบอันนี้บอกเลยว่าถ้าคุณอยากได้นะคุณซื้อไปเลยเพราะว่าเราสั่งไว้เยอะแล้วนะ แต่ละล็อตเนี่ยแต่แบบโหยของนี่แบบจองยากมากเพื่อให้ได้มาขายเนี่ยเราของยังไม่มาเนี่ยยังไม่รู้ราคาเนี่ยคนต่อคิวกันอยู่ใน waiting list กันเยอะมาก เพราะฉะนั้นดูแล้วอยากได้จองไว้เลยอ่ะมามันมีความเป็น category ใหม่ระดับหนึ่งนะคือมันมีความก้ำกึ่งมากมันมีความ innovative ก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็นกระเป๋า Tech Case Tech Pouch อะไรก็ว่าไป ซึ่งนะตอนที่ผมรีวิวเนี่ยตอนนี้มี 2 สีก็คือสีดำกับสีเขียว แต่ว่าเรื่องสีเนี่ยของ Alpaka อยากให้คุณเช็คกับทาง Line @go หรือว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ว่ามีสีอะไรบ้างมีผ้าอะไรบ้างนะเพราะว่ามันจะมีเข้ามาเรื่อยๆ อย่างตอนนี้ก็มี 2 สีนี้เป็นผ้า Asofac แต่ว่าจริงๆมันจะมีสีดำที่เป็นผ้า X-Pack ด้วย ตอนที่ผมรีวิวเนี่ยยังไม่ได้มาเลย อันนี้เดี๋ยวน่าจะตามเข้ามา เราเล่าจุดเด่นให้ฟังคร่าวๆก่อน ความเจ๋งของไอ้ตัวเนี้ยคือมันเป็นกระเป๋า Tech Pouch ลักษณะทรงแบบนี้ ความจุอยู่ที่ 3.5 ลิตรนะ อันนี้ผมได้เอามาลองใช้ละประมาณ 3 อาทิตย์เนี่ยคือความเจ๋งของตัวเนี้ยเนี่ยดูทรงมันจะแบบมีความไม่เหมือนใบอื่นนะเนี่ยข้างๆมันจะแบบมีความเป็นก้อนแบบนี้ แล้วตรงนี้มันจะเหมือนแบบป้านๆขึ้นเวลาสะพายบนหลังเนี่ยจะดูดีเลย แต่ว่าสิ่งที่มันโดดเด่นคือตัวเนี้ยถ้าเราถอดสายออกนะ แล้วเราวางบนโต๊ะโดยเปิดลงนี้ปุ๊บมันจะมี magnet ดูนี่นะปึ๊บ นี่มันติดอยู่อย่างนี้เห็นไหม เนี่ยดูดิพอวางบนโต๊ะปุ๊บเป็นไง มันเป็นเหมือนแบบที่ organize บนโต๊ะเราอ่ะเขาจะเรียกว่า desk caddy ก็คือเหมือนเป็นแบบ organize อันนึงเลย วางอยู่บนโต๊ะเรา แล้วมันก็สามารถแบบหยิบของอะไรต่างๆได้สะดวก เวลาจะออกจากบ้านปุ๊บ ทำไงครับ แค่ปิดกระเป๋าปุ๊บ แล้วก็สะพายออกไปได้เลย คือปกติกระเป๋าทั่วไปหลายๆคนที่ใช้พวกกระเป๋าที่เป็นลักษณะนี้พอถึงบ้านปุ๊บเราก็ต้องเอาของออกมาวางบนโต๊ะแล้วก็ต้องจัดนู่นจัดนี่แต่อันเนี้ยคุณถอดสายออกก็ได้ หรือบางคนไม่ถอดสายออกก็ได้ ถ้าคุณจะวางลงไปแล้วปล่อยสายลงไปข้างหลังโต๊ะแบบนี้มันก็เหมือนแบบวางอยู่บนโต๊ะอย่างนี้ คุณก็สามารถหยิบของได้สะดวกสบายเลยในนี้เดี๋ยวให้ดูข้างในอีกทีนึงเนี่ยอันเนี้ยดีมาก อันนี้คือใส่กล้องให้ดูเลย อันนี้คือฟีเจอร์ที่ต้องบอกว่าไม่ค่อยเห็นที่ไหนเพราะปกติกระเป๋ามันก็แบบเนี่ยมันจะไม่มีตัวไหนที่แบบเปิดมาแล้วแบบ strap แบบเนี้ยอันนี้แบบ ง่ายแต่ฉลาดอันนี้ดีมากเลยนะ แล้วมันแบบไม่ใช่แค่นี้ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเวลาสะพายเนี่ยแล้วมันจะเป็นยังไง ให้ดูก่อนนะว่ามันตั้งแบบนี้ได้ด้วยเห็นไหมเพราะว่าตูดมันแบบมันมีความหนา เพราะนั้นมันจะสามารถวาง ได้เลยนะ อันนี้คืออีกจุดหนึ่งที่มันเป็น tech case ที่เราสามารถวางบนโต๊ะได้เพราะมันเป็น Dead Caddy นี่แหละเดี๋ยวเราสะพายให้ดูกันอันนี้คือปล่อยสายยาวสุดนะ ผมสูง 180 ก็จะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งสายเนี่ยเราสามารถสลับซ้ายขวาได้ เพราะฉะนั้นคุณอยากจะเอาตัว buckle ไปอยู่ด้านซ้ายด้านขวาได้หมด ตัว buckle แม่เหล็กก็สามารถปลดออกแบบนี้ได้เนี่ยง่ายๆ อันนี้เดี๋ยวเจาะให้ดูอีกทีหนึ่งโอเค อันนี้จะเป็นแบบ Maglock C แล้วก็ pad ค่อนข้างหนานุ่มเลย ตรงนี้สามารถบิดได้ เพราะฉะนั้นเวลาสายบิดสายอะไรเงี้ยเราสามารถปรับตรงนี้ได้พอมันเป็นแบบเนี้ยมันก็จะสะดวกเวลาเราอยากจะเปลี่ยนการสะพายใช่ไหมถ้าเป็นแบบ shoulder bag เราก็เปลี่ยนมาอยู่ฝั่งนี้ได้เลยแบบนี้สะพายแบบ shoulder bag ทีนี้ถ้าเราลองปรับสายให้มันสั้นอันนี้ก็สามารถปรับสายให้มันสั้นได้ ปึ๊บเขาก็จะมีที่ปรับสายทั้งสองฝั่งนะเนี่ยอันนี้คือปรับสาย ให้มันสั้นปุ๊บเราก็สามารถสะพายเป็นแบบ Sling แบบนี้ได้ หรือจะเป็นแบบคาดอก ก็ได้เหมือนกันเนี่ยแล้วพอมันอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะ work มากเลยเวลาเราใช้งานเนี่ยเราสามารถแบบแบะมาอย่างเงี้ยเห็นไหมมันสะดวกจริงเวลาจะหยิบใช้อะไรต่างๆนานามันเหมือนแบบเห็นทุกอย่างเลยเหนือขึ้นไปกว่าพวกที่เป็นแบบแค่แอคคอร์เดียนเปิดออกมาอันนี้มันแบบใช้สะดวกมากๆแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยสมมติใส่มือถือไว้ เปิดออกปุ๊บก็สามารถหยิบออกได้อย่างรวดเร็วอันนี้ Samsung S22 Ultra ใส่เข้าไปใช้กล้องก็ใส่เข้าไปเนี่ยยิ่งถ้าพวกแบบใช้อุปกรณ์ accessory ใช้กล้องเปลี่ยนแบตเงี้ยพอเปิดได้แบบเนี้ยมันโคตรสะดวกเลยนะเปิดออกมาปุ๊บหยิบแบตแบตอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยผมว่าเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆสำหรับการใช้ ประมาณนี้อีกจุดหนึ่งก็คือตัวนี้เขาสามารถติด stabilizer strap ได้อันนี้จะขายแยกของ Alpaka ก็คือจะเป็นตัว stabilizer strap ซึ่งก็เคยรีวิวแหละเดี๋ยวเราติดให้ดูตรงนี้มันจะมี D-ring อยู่เดี๋ยวเจาะให้ดูอีกทีหนึ่งอันนี้เราแปะเร็วๆเข้าไปก่อนติดเข้าไป อันนี้ก็จะเป็น magnetic lock เหมือนกันเราสามารถแยกล่างได้นี่เราก็สะพายไหล่ซ้ายไหล่ขวาได้หมดนะตัวนี้เราก็สามารถเอามาติดกับตรงสาย pad ของเราอย่างเงี้ยได้เห็นไหมแล้วตรงนี้มันจะเป็น buckle แม่เหล็กเนี่ยเราก็เอาไว้ล็อกไหล่ แบบนี้เพื่อเวลาเราปั่นจักรยานขับมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยเราสามารถล็อกให้มันแน่นให้มันแบบกระเป๋ามันจะได้แบบไม่ดิ้นน่ะสามารถซื้อเพิ่มได้เป็นตัว stabilizer strap แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับได้เป็นซ้ายเป็นขวาได้หมดแล้วแต่คุณถนัดเลยแล้วก็ตรงนี้จะมีแบบตรงที่เป็น keychain ตัวเมียมาให้ติดกับพวกตัวผู้แบบนี้ได้ก็คือเราสามารถซื้อกระเป๋าซื้อ hub keychain male part เงี้ยมาแล้วก็มาติดตรงนี้ได้เป็นเหมือนแบบ accessory พวกนี้ซื้อเพิ่มนะก็จะประมาณนี้สำหรับคนที่ซื้อ stabilizer strap ไปก็สามารถเอาไปใช้ได้แต่ถ้าไม่ได้ซื้อเพิ่มมันก็สามารถเป็นกระเป๋าสลิงปกติได้แน่นอนว่าก็คงต้องมีคนถามว่ามันพอจะเป็นกระเป๋าคาดเอวได้ไหมเดี๋ยวเราลองให้ดูเอาให้เห็นกันไปเลย ว่ามันเป็นได้ไหมอันนี้ก็ต้องปรับให้มัน สั้นๆหน่อย ประมาณนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็พอจะเป็นกระเป๋าคาดเอวได้นะ แต่ว่าการเก็บสายอะไรเงี้ยก็ต้องไปม้วนๆแล้วก็เสียบ elastic เอาเอง เพราะว่ามันไม่ได้มีตัวจัดเก็บ strap อะไรที่ซับซ้อนไปกว่านี้ ก็ต้องม้วนๆแล้วก็รัดไว้ คือถ้าคนผอมมากๆก็อาจจะไม่ค่อยอยู่เหมือนกันแต่อันเนี้ยถ้าประมาณนี้ก็สามารถใช้งานได้ระดับหนึ่ง อันนี้คือแบบรัดสุดละมาได้ประมาณเนี้ยเพราะว่า pad เอาค่อนข้างยาว มันก็เลยจะได้ความเอวเนี่ยไม่ได้แบบเข้าไปลึกมาก ถามว่าถ้าอยากจะใช้จริงๆก็พอใช้ได้สำหรับคนที่แบบเอวระดับหนึ่งนะ อย่างผมใส่กางเกงเอว34เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้สายเหลือแบบเต็มที่อย่างนี้เลย ก็ต้องมาจัดเก็บเอาเอง ตรงนี้ครบถ้วนเดี๋ยวเราไปดู detail ของกระเป๋ากันต่อ ก็ดูการสะพายเรียบร้อยไปแล้วนะ อันเนี้ยเดี๋ยวเราให้เห็นสีเห็นผ้าก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจาะให้ดูอีกทีหนึ่งอันเนี้ยจะเป็นผ้า Asofac 600D นะเนื้อผ้าเขาจะมีความเป็นเนื้อผ้ามากกว่าของ X-Pac X-Pac มันจะมีความเป็นไนลอนอะประมาณนั้น ถ้าคุณชอบแบบ texture ที่ให้ความรู้สึกแบบเป็นผ้าอย่างเงี้ย Asofac น่าจะตอบโจทย์คุณอันนี้คือสีดำผ้า Asofac ส่วนสีเขียวผ้า Asofac มันจะเป็นประมาณนี้ มันจะมีความเขียวตุ่นๆหน่อยๆอ่ะแล้วผ้านี้ก็จะเป็น texture แบบนี้ ถ้าเป็นผ้า Asofac ข้างในเขาเนี่ยก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เราจะเรียกว่าสี Cool Grey Honeycomb เนี่ย texture ของตัวพวก lining หรือว่า interior ของ Alpaka เนี่ยบอกเลยว่ามันดูดีมากอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงเลย แต่ว่าถ้าเป็นผ้า X-Pac ซึ่งณตอนนี้ยังไม่มาเดี๋ยวผมเอาตัวอื่นมาให้ดูผ้า X-Pac มันก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยเขาจะเป็นแบบผ้าที่มีโครงสร้างเป็นเอกลักษณ์แต่เป็นผ้าพรีเมียมแพงกว่าแน่นอน ส่วน interior ของอันที่เป็นผ้า X-Pac เนี่ยจะเป็นผ้าเดียวกันแหละ แต่ว่ามันจะเป็นแบบสีส้ม blood orange honeycomb แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดู detail กัน เดี๋ยวผมให้ดูที่ตัวสีดำแล้วกัน ตัวสายเนี่ย pad เขาเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ดีของ Alpaka คือ pad เขาจะให้ pad ค่อนข้างยาวเนี่ย คือแบบยาวเป็นศอกเลยเนี่ย ดูดิ คือเพราะนั้นเวลามันสะพายอยู่อะเวลาเรา sling อะแล้วมันขยับอะเนี่ย เวลามันจะขยับปรับตำแหน่งเห็นไหม pad มันจะยังอยู่บนไหล่ ไม่ว่าเราจะขยับ ไปหน้าไปหลังอะไรเงี้ย มันจะมีระยะให้เราขยับได้ค่อนข้างเยอะกว่าแบบ pad สั้นๆ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างชอบแล้วดูความหนาของ pad เขา เนี่ยความหนาของ pad feeling มันจะไม่ใช่ฟองน้ำนะ มันดูเป็นพวก memory foam ประมาณนั้นคือแบบ feeling ดีมากเลยตัวนี้ แล้วก็แน่นอนว่ามี buckle แบบแม่เหล็กแบบนี้เป็นของ Maglock C ก็คือของเขาเองนี่แหละ ตัวนี้หลายคนที่ใช้ Alpaka อยู่น่าจะคุ้นเคยก็คือมันจะเป็นลักษณะแบบสไลด์ออกเวลาปลดเวลาเอาเข้าตบเข้าไปได้เลยนี่แบบนี้เนี่ยแล้วดูมี texture เป็น polygon อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีแบบเครื่องหมายสไลด์ออกว่าให้แบบสไลด์ออกทางนี้นะอะไรเงี้ยตรงนี้เวลาติดเข้าไปเนี่ยมันแทบจะโยนเข้าไปได้เลยนะมันคือแบบ มันดีมากอะสำหรับอันเนี้ยแล้วเวลาเอาออกก็สไลด์ออกแล้วความแน่นเนี่ยถ้าไม่ได้แบบจงใจดันออกเนี้ยก็จะไม่หลุดเนี่ยดึงยังไงก็ไม่หลุดต้องจงใจที่จะสไลด์ออกแบบนี้ เวลาใช้งานจริงจะรู้สึกเลยว่ามันพรีเมียมมากๆนะแล้วก็สายก็จะเป็นสไตล์แบบ seat belt ไนลอนแบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีตัวปรับสายก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เนี่ยเราสามารถเลื่อนปรับได้นะแล้วก็มีตรงที่เป็นพวกตัว elastic รัดสายมาให้ประมาณนี้2ฝั่งเลยนะส่วนจุดยึดติดด้านหลังก็จะมี2ฝั่งแบบนี้อันนี้อย่างที่บอกว่าถอดออกได้ตรงนี้มันจะหมุนได้เห็นไหมเวลาสายบิดสายอะไรเงี้ยมันก็สามารถแบบหมุนได้เลยโดยไม่ต้องแบบถอดมาหมุนนะตัวการถอดของสายเป็นลักษณะแบบเดิมของตัว Alpaka เขาก็จะเป็นเหมือน hook แบบนี้วิธีปลดก็กดเหล็กเข้าไปหน่อยหนึ่งแล้วก็กดลงประมาณนี้เนี่ยให้ดูเวลาเอาเข้ามันจะง่ายๆมันก็คือกดเข้าไปเลยแบบนี้เวลาออกเรากดตัวเหล็กเนี่ยเข้าไปก่อนแล้วค่อยกดพลาสติกลงหน่อยหนึ่งเห็นไหมมันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้ได้ก็จะเป็นลักษณะนี้ โอเคแล้วเวลาใส่ก็มาเกี่ยวเข้ากับ hook ตรงนี้ปึ๊บเข้าไป ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นวิธีเกี่ยวง่ายๆจริงๆตรงนี้เสียดายนิดนึงคือถ้าเขาเป็นแบบเหมือนพวกของตัว Alpha Sling ที่มันเป็นแบบว่าล็อกเข้าไปเลยเนี่ยมันจะค่อนข้างสะดวกกว่านี้อันนั้นจะแบบสามารถล็อกได้เลยแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่เป็นไรเขาให้มาแบบนี้มันก็ใช้งานได้แหละแต่ว่าเวลาจะถอดสายอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบไม่ได้เร็วเท่าพวกตัว Alpha Sling เขาส่วนด้านหลังจะเป็นผ้าแบบไนลอนนะอันนี้แต่ไม่ใช่ Asofac นะแล้วก็มี handle ตัวนี้ เนี่ยมีความหนานุ่มนะอันนี้โอเคเลยสำหรับตรงนี้จับถือได้ค่อนข้างดีแต่ว่าไม่มีช่องด้านหลังนะอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบเสียดายนิดนึงถ้ามีช่องด้านหลังเอาไว้เก็บพวกแบบของซ่อนของอะไรเงี้ยเวลาใช้ไปต่างประเทศน่าจะแบบลงตัวกว่านี้อีกหน่อยนึง perfect เลยถ้าเป็นแบบมีช่องซ่อนสำหรับไปต่างประเทศได้นี่ผมจะชอบเลยเพราะว่ามันจะแบบอยู่ข้างหลังด้วยประมาณนั้นแต่ไม่เป็นไรอันนี้เขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการนั้นก็แล้วแต่โอเคด้านล่างตรงนี้มี D-ring เอาไว้ทำอะไรก็เอาไว้ติดตัวสาย stabilizer strap แบบที่เมื่อกี้เราโชว์ให้ดูตอนที่สะพายนะอันนี้ก็คือสาย stabilizer strap เคยมีรีวิวแล้วก็ลองไปดูกันได้อันนี้ก็เวลาติดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้ให้ เห็นไหมเป็นลักษณะของฮุกที่หมุนไปหมุนมาอย่างนี้ได้เนี่ยเราก็ติดเข้ากับตรงนี้ ประมาณนี้ส่วนตัวนี้ ก็จะเป็นแยกมาแล้วก็ไปติดกับตรงแผ่นรองบ่าแบบนี้มันจะเป็นกระดุมให้แบบนี้แล้วเราก็แปะเข้าไปอย่างนี้โอเคพอมาติดกับตรงนี้เสร็จเราก็สามารถเอาสายขึ้นมาล็อกไหล่ได้เหมือนตอนที่เราสะพายดูแบบนั้นแล้วตรงนี้มีเป็น hub keychain ตัวเมียอยู่ด้วยเราก็สามารถไปซื้อพวก hub keychain ที่เป็นตัวผู้ที่เป็น male part เนี่ยแบบนี้แล้วก็มาซื้อพวก Alpaka zip pouch อะไรพวกเนี้ยซื้อมาติดได้อันเนี้ยพวกนี้ซื้อแยกหมดนะไม่ได้มาในชุดนะอันนี้ก็ต้องไปซื้อแยกเอาประมาณนี้เป็นสไตล์ของ Alpaka เขาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบแม่เหล็กจาก Fidlock ให้สามารถ ติดเข้าไปได้เขาจะมีตรงนี้มาให้กับชุดของที่เป็น stabilizer strap แล้วก็ที่ stabilizer strap เนี่ยก็จะมีตัว buckle แบบนี้ เป็นลักษณะของ buckle แม่เหล็ก Maglock C เหมือนกันก็จะลักษณะเดียวกันเลยแต่เป็นตัวเล็กเวลาซื้อไปใช้เนี่ยเราก็สามารถซื้อเป็นส่วนๆได้อยากได้ชิ้นไหนเราก็ซื้อไปโอเคเดี๋ยวเราถอดสาย strap ออกก่อนแบบนี้มาที่ตัวกระเป๋าตัวกระเป๋าเนี่ยอันนี้ผมเทียบกับ Tech Case Max ของ Alpaka ด้วยกันเองจะได้เห็นขนาดอันนี้มันจะดูใหญ่กว่านะแล้วด้านข้างเนี่ยจะเห็นความใหญ่กว่าที่ค่อนข้างชัดเจนนี่ก็คือตัวเนี้ยเขาจะมีความใหญ่กว่าใน dimension ทุกด้านเลยอันเนี้ยเทียบให้เห็น ทุกมิติ ประมาณนี้ อันนี้ถ้าเทียบกับ Tech Case Max อันนี้ก็คือเรื่องมิติในการเทียบนะ ทีนี้เดี๋ยวเราให้ดูฟีเจอร์ต่อ อันนี้จะเห็นว่าเขามีช่องอยู่ 2 ช่อง ก็คือช่องด้านหน้าที่เป็น front compartment แบบนี้ อันนี้สามารถ เปิดปุ๊บแล้วเราก็ใส่ของที่เราต้องการหยิบง่ายๆออกมาได้ในนี้จะเป็นช่องตะข่ายแบบนี้ ซึ่งช่องนี้เดี๋ยวมันจะมีลูกเล่นของเขาอยู่ด้วยเราก็ใส่พวกของง่ายๆ เช่นใส่พวกหูฟังแบบนี้หูฟังบลูทูธเล็กๆนี้ใส่เข้าไป หรือว่าจะใส่แบตกล้องแบบนี้ก็ได้ ใส่กุญแจรถแบบนี้ก็ได้เนี่ยใส่เข้าไป เนี่ยอันเนี้ยก็เป็นช่องเล็กๆ ซึ่งมันจะเล็กๆประมาณนี้นะ แต่ว่าข้างในมันจะแบบมีความหลวมๆเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งตัวซิปของเขาทั้งหมดจะเป็น YKK AquaGuard คือกันน้ำ 100% นะพวกนี้เห็นไหมซิปเขาจะแบบมีความเป็น PU แบบนี้ หัวซิปก็จะเป็นหางแบบ Hypalon แบบนี้เย็บได้ซิปเปิดที่เป็นช่อง main compartment เขาเนี่ยจะเป็นซิป2ทางแบบนี้หาง Hypalon เหมือนกัน เปิดได้จากทั้งสองฝั่งแบบนี้ปุ๊บเนี่ยลงมา เปิดออกมาเสร็จเราก็สามารถแบกวางอย่างนี้ได้ อย่างที่บอกเป็นเหมือน desk caddy ก็คือแบบเป็นแคดดี้ที่อยู่บนโต๊ะเราผู้ช่วยบนโต๊ะนี่แหละประมาณนี้เนี่ยพอมันเป็นอย่างเงี้ยเราก็สามารถวางแล้วใช้ได้ง่ายกว่า ซึ่งลักษณะของ Tech Case หลายๆใบเนี่ยก็จะมีความเป็น desk caddy ระดับหนึ่งแต่ส่วนมากมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยออริกามิอ่ะแบบอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนวางให้เราหยิบ แต่ถ้าเทียบกับตัวเนี้ยเห็นปะ มันแบบสะดวกกว่าเยอะเลยอ่ะ อันนี้คือแบบมันดูง่าย มันดูเป็น layer เป็นชั้นหมดเลย พวกเนี้ยโอเคมันก็ดูใช้งานได้แหละเนี่ย มันอยู่อย่างนี้ปุ๊บก็วางไว้ก็ค่อยๆหยิบของนู่นนั่นนี่ แม้แต่Peak Design ก็เป็นลักษณะนี้นะ แต่พอมาเทียบอย่างเงี้ย ผมว่าอันนี้มันแบบล้ำไปอีกขั้นน่ะ คือแบบเป็นอะไรที่ง่าย ๆ แต่แบบทำมาได้ดีมากสำหรับตัวนี้ เป็นวิธีคิดที่มันดูฉลาดอ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่มันฉลาดมากคืออะไร ช่องเนี้ยที่เมื่อกี้เราใช้หยิบของใส่ของเข้าไปเยอะๆปุ๊บปัญหาคือเวลาคุณถึงบ้านปุ๊บคุณปลดลงมากลายเป็น desk caddy เนี่ยปัญหาของมันคือไอ้ช่องเนี้ยถ้าจะหยิบมันต้องมาเปิดงี้ไม่สะดวกเขาก็เลยทำซิปของไอ้ช่องเนี้ยอยู่ด้านนี้เห็นไหมที่เมื่อกี้เราใส่อะไรเข้าไปบ้างแบต หูฟังบลูทูธ กุญแจรถ มัน work มากก็แปลว่าทันทีที่คุณเปิดออกแบบเนี้ยทุกอย่างที่อยู่ในกระเป๋า คุณสามารถหยิบออกได้ แล้วพอคุณจะออกคุณก็ใส่กลับเข้าไปแล้วปิดกลับ ไม่ต้องมาแบบเปิดเปิดปิดปิดเพื่อใส่นู่นใส่นี่ อันนี้คือแบบเฮ้ยเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แล้วมันฉลาดมากจริงๆสำหรับตัวนี้ ยอมรับว่ามันคิดมาได้ครบ แต่ถามว่ามีข้อเสียไหมก็มีเหมือนกันถ้าคุณเป็นคนขี้ลืมบางทีคุณอาจจะเผลอเปิดตรงนี้ไว้แล้วปล่อยลงมาแล้วมันร่วงลงมามันก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ของใหญ่ๆอ่ะไม่น่าร่วงนะเพราะผมก็ลอง test ดูแล้วแต่ถ้าเป็นพวกของเล็กๆอ่ะก็อาจจะมีสิทธิ์ไหลลงมาในช่องได้ แต่ถ้าเป็นของใหญ่อ่ะไม่ร่วงหรอกเพราะมันจะเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้ หรือว่าคุณอาจจะลืมปิดซิปด้านในนี้ แล้วคุณหย่อนของลงไปโอเคมันก็อาจจะไหลเข้าไปในกระเป๋านั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร มันก็เป็นข้อที่ต้องยอมรับถ้าคุณจะใช้ระบบลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสคุณก็ไม่ต้องไปรูดซิปอันนี้มัน อันนี้คุณก็รูดเปิดปิดให้มันทางเดียว ก็น่าจะแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งโอเค อันนี้คือจุดแรกที่ผมบอกว่าเจ๋งเลยอ่ะข้อ 2 ที่ผมชอบเหมือนกัน ระบบ Organize ของกระเป๋าใบนี้มันดีมาก นี่คือระบบ Organize ที่คุณเห็นข้างในแบบนี้ใช่ป่ะผมค่อยๆเอาของออกให้ดูนะอันนี้เป็นกระเป๋าตังค์ของ Freitag ใส่กล้องเล็กๆ OMD M5 Mark II ใส่ power bank เงี้ยเอาออกมาปึ๊บ แบบนี้เอาออกหมดละถัดมาด้านหลังสามารถใส่ iPad mini ได้นะช่องนี้ใส่ iPad mini ได้ใส่ iPad mini ใส่เข้าไปได้อย่างนี้ประมาณนี้หรือพวก Nintendo Switch ก็ได้ Kindle ใส่ได้หมดตรงช่องนี้อันนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่อุปกรณ์ ทีนี้กลับมาว่าแล้วไอ้ระบบ Organize ตัวนี้มันดียังไง มันสามารถปรับตัวนี้ ยังไงก็ได้ คุณอยากจะใช้ให้แต่ละช่องมันกว้างแค่ไหน คุณยืดมันไปได้เลย ยืดไปสุดก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่มันเจ๋งมากเลยนะเนี่ยคุณดูดิ เพราะว่าตรงนี้มันจะพับเข้าไปได้สุดเลย นี่คือแบบคุณอยากใช้พื้นที่กว้างสุด แต่ใน Organize ตรงนี้คุณก็ยังใส่ของแบนๆได้นะ ที่มันเป็นแบบช่องเล็กๆอ่ะคุณก็ใส่ของแบนๆได้ แต่ช่องใหญ่อยากจะใส่ของใหญ่ๆสุดใช่ป่ะ คุณดันเข้าไปเลย เพราะตรงนี้เห็นไหมตรงข้างๆตรงนี้ เนี่ย มันใช้วิธีพับเข้าไปหมดเลย มันไม่ยึดไง คือปกติอะ Alpaka มันจะมีแบบระบบปล่อยฟรีข้างล่างใช่ป่ะ แต่ข้างๆมันก็ยังยึดอยู่ แต่ตัวเนี้ยเรียกว่าไม่ยึดกระทั่งข้างๆ เพราะว่ามันสามารถพับเข้าไปแบบนี้ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นคุณอยากจะใส่ของแค่ไหนคุณก็ใส่ได้อันนี้พวกนี้พวก universal plug เนี้ยมันจะมีความหนาๆเงี้ย คุณอยากใส่ความหนาแค่นี้คุณก็ดันเข้าไป เห็นไหม มันก็สามารถดันกินพื้นที่เข้าไปได้ตามที่คุณต้องการเลย มัน work ตรงเนี้ยวันนี้คุณอยากจะใส่แค่นี้คุณเอาตรงนี้พื้นที่ใส่แค่นี้ก็พอ เพราะนั้นคุณดันเข้ามาบีบๆหน่อยได้ คืออันนี้เป็นจุดที่ผมว่ามันยังไม่เคยเห็นกระเป๋า tech case ใบไหนอะที่มันแบบ flexible ระดับเนี้ยต้องยอมรับว่าความ flexible น่ะมันสูงมาก ยังไม่นับว่าในช่องที่มัน organize เนี่ยมันมีแบบมันมีช่องนู่นช่องนี้ให้ใส่เยอะนะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเจาะให้ดูอีกทีหนึ่งอันนี้ให้เห็นเรื่องความ flexible ของไอ้แผ่นนี้ก่อนว่ามันจะหยุดอยู่ตรงไหนก็ได้ ที่คุณต้องการขนาดพื้นที่ของของคุณเลย อันนี้คือสิ่งที่ผมว่าแม่งโคตรว้าว คือมันเป็นอะไรที่มันไม่ได้ทำยากนะ แต่มันคิดยาก แล้วก็แน่นอนด้วยไซส์หน้าตาแบบนี้เนี่ย ผมก็ต้องลองเอาไปยัดใส่กล้องแน่นอน ซึ่งผมก็ยัดมาแล้ว อันนี้คือ EOS R5 ติดด้วยเลนส์ 85 f2 RF นะ อย่างเงี้ยผมก็ยัดเข้าไปปึ๊บ มีกระโหลกด้วยนะ ถามว่าเป็นไงมันก็ตุงๆนะ แต่ถามว่ามันก็พกพาไปใช้ได้ ถ้าเป็นพวก R7 สบาย เพราะมันกระโหลกมันจะเตี้ยกว่า กล้องมันจะเตี้ยกว่า ยิ่งถ้าเป็นพวก A7C นี่เรียกว่าเหลือๆเลย มันจะแบบไม่มีอาการตุงแบบนี้เลย อันเนี้ยผมค่อนข้างชอบนะ มันกลายเป็นกระเป๋าที่ ผมสามารถ พกไปในวันที่แบบอยากจะแบบ low profile สุดๆ ไม่ค่อยให้ใครรู้ว่าเราพกกล้องเนี่ยมันพกแค่เนี้ยมีกล้องตัวเลนส์ตัวจบละ อันนี้ดีมาก แต่ต้องบอกก่อนนะ มันไม่ได้มีการกันกระแทกอะไร เพราะนั้นคุณต้องเป็นคนระวังเองเหมือนแค่แบบใส่ไปได้อะแต่การป้องกันการระวังอาจจะต้องแล้วแต่คุณละว่าคุณรับได้หรือเปล่า เพราะมันไม่ได้มีแพดป้องกัน มันก็จะประมาณนี้ แล้วเวลาใช้งานเนี่ยมันจะดีมากเลยนะ เพราะว่าเวลาที่เราสะพายใช่ไหมแล้วมันเปิดได้แบบเนี้ยเราสามารถ organize ได้ด้วย บางทีมีแบตมีอะไรอย่างเงี้ย ปึ๊บ พอมันเปิดได้แบบนี้มันสะดวกมากเลยในการที่เราจะแบบว่าจัดการข้าวของของเราอ่ะเนี่ยปึ๊บ เห็นไหมคือถ้าเป็นกระเป๋าทั่วไปอ่ะมันก็จะแบบไม่สามารถมาแบบเปิดค้างไว้ในแบบที่มันแบบ open แบบนี้ได้พอมันเป็นแบบนี้มันเหมือนแบบมันมีถาด tray แบบตัวหนึ่งไว้ให้เราแบบ ใช้งานได้สะดวกสะดวกเลยอ่ะแล้วเวลาเสร็จปุ๊บก็รูดซิปปิดกลับขึ้นมา เนี่ย work เลยสำหรับการใช้งานไม่ว่าจะใช้กล้องหรือไม่ใช้กล้องนะเพราะจริงๆตัวนี้ไม่ใช่กระเป๋ากล้องเวลาคุณใช้งานอย่างอื่นใช้กล้องเล็กๆแบบนี้ใช้กระเป๋าตังค์ใช้อะไรเงี้ยเวลามีของอยู่ข้างในเนี่ยแล้วหยิบออกมาการที่มันสามารถเปิดแบบ open แบบนี้ได้เนี่ยเฮ้ยมันสะดวกมากๆจริงในหลายโอกาสเนี่ยผมพบว่าเฮ้ยมันทำให้การใช้งานมันสะดวกสุดๆเลยบอกเลยว่า ไม่แปลกใจแหละที่มันกลายเป็นกระเป๋าที่แบบทุกคนรอคอยกันสุดๆผมว่า2จุดนี้คือ killer ของไอ้ตัวนี้ละก็คือเรื่องการที่มันเปิดออกได้กับการที่มันสามารถขยับตัว panel ข้างในอันนี้อยู่ในระดับไหนก็ได้มันทำให้สามารถแบบ flexible กับทุกสรรพสิ่งเลยถัดมาดูข้างในข้างในมีช่องอะไรบ้างตรงนี้จะมีช่องตะข่าย2ช่องแบบนี้อันนี้เป็นยืดๆหน่อยนึงนะใส่ของได้เยอะแยะนี่อันนี้กระเป๋าตังค์ อันนี้เป็นกระเป๋าตังค์ Freitag ใส่เข้าไปปุ๊บ power bank all key ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็นี่ตรงนี้จะมีช่องตื้นๆเป็นแม่เหล็กด้วยนะนี่เห็นไหมดูนะ เห็นนะนี่เปิดออกปิดเข้าไป เป็นแม่เหล็กแบบนี้เราเอาไว้ใส่ของที่มันไม่สูงอ่ะแล้วเราต้องการแบบหยิบเร็วๆก็อย่างเงี้ยใส่ปากกาเข้าไปเห็นไหมมันก็จะอยู่แบบเตี้ยๆอย่างเงี้ยทำให้เราแบบไม่ต้องควานหาเก็บเข้าไปแบบนี้อันนี้ก็คือช่องตรงนี้แล้วก็ช่องด้านหลังตรงนี้จะเป็นช่องซิปแบบนี้ข้างในซิปจะเป็น RC นะเป็น YKK RC เป็น Reverse Coil แบบนี้ แบบนี้รูดได้เต็มพื้นที่เลยข้างในเปิดออกมา ข้างในก็จะมีช่องใหญ่แล้วก็มีช่องย่อยๆแบบนี้ อีกทั้งหมด3ช่องให้คุณเก็บของได้อาจจะใส่พวก Memory Card ใส่เป็นพวก Apple AirTag หรืออะไรเงี้ยก็ได้หมดหรือจะใส่เหรียญอะไรเงี้ยก็ได้สามารถจัดได้เยอะอ่ะคือเอาจริงสำหรับการใช้งานปกติอ่ะช่อง Organize แค่นี้ก็เหลือเฟือละสำหรับการใช้แบบ everyday use อ่ะต้องบอกเลยคือแบบมันไม่จำเป็นต้องเยอะกว่านี้ละสำหรับผมนะเป็นแบบ everyday use เราก็สามารถยัดของเข้าไปได้อย่างที่เราต้องการเนี่ย มันค่อนข้างอเนกประสงค์สุดๆสำหรับการใช้งานจริงๆตัวนี้เพราะฉะนั้นเป็นกระเป๋าที่ผม highly recommend เรียกอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยมันแบบพอตรงไอ้แผ่นนี้มันขยับได้อะเราแบบอยากยัดอะไรเข้าไปตรงไหนเราก็สามารถปรับมันได้อย่างสะดวกสบายใส่เข้าไปมันจะแบบไม่มีอาการแบบติดตูดแล้วเวลาพอวางปุ๊บมันหยิบใช้ง่ายดูสิเนี่ยหยิบใช้ของอะไรต่างๆเราถึงบ้านปุ๊บเราวางไว้เราอยากหยิบอะไรเราก็สามารถหยิบได้ง่ายอยากหยิบปากกามาใช้ใช้เสร็จเก็บเข้าที่ พอจะออกจากบ้านปิดฝา ติดสายแล้วก็ออกจากบ้านได้เลย คุณดูแล้วตัดสินใจเอาเองแล้วกัน ผมโคตรชอบตัวนี้บอกเลย แล้วก็มั่นใจว่ามันจะขายดีแบบถล่มทลายสุดๆ แน่นอนครบถ้วนแล้วสำหรับใบนี้ Alpaka Vertex Pouch กระเป๋าที่เป็นได้ทั้ง Desk Caddy ก็คือเป็นตัวช่วยคุณบนโต๊ะทำงาน เป็นได้ทั้งกระเป๋า Tech Sling เป็นได้ทั้งกระเป๋า Tech Case แน่นอนลืมเพราะมันเป็นอย่างเงี้ยคุณก็สามารถใส่กระเป๋าเดินทางใส่กระเป๋าอะไรของคุณเวลาคุณไปต่างประเทศ หรือคุณอยากจะมีกระเป๋า Tech Case แยกของเนี่ยคุณก็ใส่เข้าไปเลย เห็นไหมอันนี้กระเป๋า Bravo Tote นะของ Alpaka เหมือนกันที่แบบขายดีสุดๆนะสายproduction ที่แบกเยอะๆชอบมาก มีรีวิวอยู่ลองไปดูได้ เนี่ยมันสะดวกง่ายดายกับการใช้มันมาก ใครสนใจสามารถสอบถามหรือสั่งซื้อเอาไปได้ที่ Line @iLoveToGo นะ หรือจะทาง Facebook Messenger ก็ได้ ช่องทางอื่น www.iloveto.com/shop Shopee Lazada Line Shop TikTok Shop ได้หมดทุกช่องทาง แล้วก็ยังไงก็ตามก่อนสั่งซื้อสินค้าตัวไหนก็ตามจากทาง iLoveToGo เราอยากคุณทักเข้ามาก่อนที่ Line @iLoveToGo เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีโปรโมชั่นซ่อนอยู่บางช่องทางนะบางทีคุณไม่ต้องไปนั่งไล่ดูหมดทุกที่ คุณทักเข้ามาที่ Line แอดเดี๋ยวแอดเขาจะบอกคุณเองว่าตอนนี้มีโปรมีอะไรอยู่ทางช่องทางไหน สามารถเข้าไปซื้อได้ แต่ไม่ได้การันตีนะ บางตัวก็มีบางตัวก็ไม่มีขึ้นอยู่กับสินค้าขึ้นอยู่กับช่วงเวลาทักเข้ามาเดี๋ยวแอดมินเขาบอกคุณแล้วคุณตัดสินใจเอง ตัวเนี้ยอย่าช้าจริงๆบอกเลย ถ้าดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบเนี่ยต้องจัดเพราะถ้าพลาดอาจจะหมดอย่างรวดเร็ว ถ้าคุณดูอยู่แล้วมันมีของนะ ลองดูนะ โอเค ครบถ้วนเรียบร้อยเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับผม